ท่านผู้ชมแต่วันนี้ผมจะมาแจกที่โค้ดนะครับเสียงแต่บาด้วยหนึ่งครับ เดี๋ยวจะให้ดูโค้ดเลยนะ
อ้าวเสร็จอันนี้ไง
อ๋อโค้ดอันนี้ไม่หลอกลวงไปใส่ได้จริง เขาจะใส่ A อะไรพวกเนี้ย A เนี่ย D F นี่นะครับ แล้วก็อะไรกว่า N J
เอส ต่อปา
C Y ห้า A อะไรวะ เดี๋ยวดูก่อน Z เฮ้ย กดผิดไอ้ฮะ Z หก Y U I เจ็ด ขีด A
โอ
E
โอ
อาจจะไม่เสียแล้วก็นะแค่นี้ครับ แล้วก็กดใช้งานหัดเลยนะครับ เพราะว่าโค้ดผมจะไม่ใส่ มันมีแค่โค้ดเดียวนะครับ ผมไปให้ใส่แล้วมันจะได้เพชร เอามาจากไอ้พวกโค้ดที่เป็นแบบไปเติม ซื้อโค้ดมาจาก
มะนาวดินคนนิ่มเลย
ซื้อมาจากพวกเว็บนะครับ
ดูสิไหม
เอาสุกเอาใช้ที่แค่คนเดียว
เสียไหม